เอ๊ะเอ๊ะใครกันที่เพิ่งเดินผ่านจะบอกคนนั้นเอ๊ะคนนี้ก็ดูดีดูน่ารักเอ๊ะเอ๊ะเธอมองฉันมันเธอวันวันจะบอกว่าฉันนั้นไม่ดีไม่ควรทำทำไมทำอย่างนั้นโลกนี้ช่างสวยงาม
ปะปะดาดา
ไม่อาจจะพลาดความงดงามนั้น
ปะปะดาดา
ฉันหาทุกคำอธิบายเท่าไร แค่อยากให้เธอเข้าใจเอาว่าจริงๆแล้วฉันรักเธอไม่ว่าอาจจะเผลอมองใครแต่ไม่ได้คิดเธอนั้นละที่ฉันมากไปรู้ไหม
这个。
ยังไงฉันก็รักเธอ โอ้โอ้ โอ้โอ้ เห็นฉันมองคนนี้คนนั้นบ่อยๆจะสิบจะร้อยฉันก็มองได้ทุกคนไม่มีปัญหาฉันเผลอไม่ได้แปลว่ารักสักหน่อยอย่าเพิ่งใจน้อยนะคนดีขอให้เธออย่าไปถือสาโลกนี้ช่างสวยงาม
ปะปะดาดา
ไม่อาจจะพลาดความงดงามนั้น
ปะปะดาดาเฮ้
ฉันหาทุกคำมาอธิบายเท่าไร
这个这个
แค่อยากให้เธอเข้าใจว่าจริงๆแล้วฉันรักเธอไม่ว่าอาจจะเผลอมองใครแต่ไม่ได้คิดเธอนั้นละที่ฉันมากไปรู้ไหม
哟哟。
ยังไงฉันก็รักเธอ โอ้โอ้ โอ้
อีกทีครับทุกคนช่วยกัน
โลกนี้ช่างสวยงา
ปะปะดาดา
ม ไม่อาจจะพลาดความงดงามนั้น
ปะปะดาดา
ฉันหาทุกคำมาอธิบายเท่าไร
เฮ้
แค่อยากให้เธอเข้าใจว่าจริงๆแล้วฉันรักเธอไม่ว่าอาจจะเผลอมองใครแต่ไม่ได้คิดเธอนั้นละที่คิดมากไปรู้ไหม
โย โยไม่ช่วยกันฮะ
ยังไงยังไงก็ฉันรักเธอไม่ว่าอาจจะเผลอมองใครแต่ไม่ได้คิดเธอนั้นละที่ฉันมากไปรู้ไหม ยังไงฉันก็รักเธอ
เพื่อนคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับช่อง YouTube และเพจของบ้านเพื่อนบางแสนด้วยนะคะ จะมีไลฟ์สดเพลงเพราะๆให้ฟังทุกวันเลยค่ะ กดเลย